สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดู ต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่ง พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ หงเป่าสือนะครับ นี่หงเป่าสือ นี่ต้นหงเป่าสือนะครับ พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ลูกถ้าออกลูกมานี่ ลูกมันจะใหญ่มากครับ กินลูกเดียวนี่อิ่มเลยนะครับ นู่น ต้นนู้น เป็นต้น มะนาวพันยักษ์ด้วยนะครับ มะนาวพันยักษ์ก็มี นะครับมะนาวพันยักษ์ อืม ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นฝรั่ง พันธุ์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ จะเป็นพันธุ์อะไร ก็ ลูกใหญ่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นมันเหมือนกันครับ มันหัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม นี่ผมมาเสียบไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ ปลูกง่ายครับพันธุ์นี้ปลูกง่าย นี่ครับกำลังออกลูกครับ ท่านผู้ชม กำลังออกลูก เดี๋ยวมันโตหน่อยก็จะส่ง ไปไว้ที่ ต่างจังหวัดนะครับ นี่ผมเอามาขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก่อน ครับ มาขยายพันธุ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ขยายพันธุ์ก่อน อ้าว ใครทำตังล่วงแล้วเนี่ย มาถ่ายวิดีโอ กับได้ตังหนึ่งบาทครับท่านผู้ชม ดูดิครับท่านผู้ชม ในหนึ่งบาทครับท่านผู้ชม ผมเอามาขยายพันธุ์ก่อนครับท่านผู้ชม พวกนี้มันนี่ปลูกง่ายครับหัวใหญ่ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ